สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Untitled Boxing ช่วงนี้ผมเห็นในแมป Untitled Boxing ได้มีผู้เล่นใหม่ที่เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆ ไม่ใช่พวกที่ smurf แล้วไปสมัคร ID ไก่ เข้ามาเล่นในแมป Untitled Boxing นี้ ถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับผมที่ผมรู้เนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้เวลาที่ผมเข้าไปเล่นแบบมวยนะผมก็มักจะเห็นหลายคนนะครับเขาพิมพ์คุยกันว่าแบบว่าเพิ่งเล่นใหม่ เล่นหมัดไหนดี มีหมัดอะไรแนะนำบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้ถามผมนะ ผมไปแอบฟังเขาคุยกันเฉยๆนะครับ อารมณ์เหมือนป้าข้างบ้านน่ะ และล่าสุดเมื่อกี้นี้เองนะครับผมตอนที่กำลังจะทำคลิปนี้ ก็มีคนมาคอมเมนต์ถามว่ามือใหม่ควรเล่นหมัดไหนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ถึงเวลาแล้วที่ลุงโป้งจะกลับไปทำคลิปที่เป็นประโยชน์กับมือใหม่แมมมวยอีกครั้ง กับคลิป 5 หมัดน่าใช้สำหรับมือใหม่แมมมวย แต่ขอบอกไว้ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าหมัดที่ผมคัดมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้เกณฑ์ความเก่งมาวัดเพียงอย่างเดียว เพราะไม่งั้นไอ้พวกหมัดฮอกฮิตแมนเนี่ยมันก็มาติดอีกนะ แต่คลิปนี้นะครับมันจะไม่มีหมัดพวกนั้น เพราะผมใช้เรื่องของความเก่ง ความง่ายในการสุ่มและความง่ายในการเล่น มาเป็นตัวคัดนะครับว่าหมัดไหนมันเหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วเอาไปเล่นแล้วจะได้อะไรบ้าง
Okay.
เพราะลองนึกภาพง่ายๆนะครับผมถ้าหากมือใหม่คนนั้นเนี่ยเขามาเล่นแบบนี้คนเดียว เพื่อนก็ไม่มีนะครับผมแล้วก็ไม่มีใครให้ของเขาด้วย เขาจะ spin ที่ไหนมาหาสุ่มหมัดโกงๆอย่างฮอกฮิตแมนและต่อให้เขามี spin นะครับผมเขาจะสุ่มได้ไหมก็ไม่รู้นะ ผมเลยเอาเรื่องของความยากง่ายในการสุ่มเข้ามาเป็นเกณฑ์ด้วย
Okay.
5 หมัดน่าใช้สำหรับมือใหม่แมปมวยจะมีหมัดอะไรบ้าง ก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณผลงานจากใครก็ไม่รู้อ่านชื่อไม่ออกด้วยนะครับ ภาพนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพของใครนะ แต่เหมือนเพิ่งจะเดินออกจากโรงพยาบาลมาหรือว่าจะเป็นผมเองวะเนี่ย ลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าเจ้าเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวดก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณสำหรับหมัดแรกคือหมัด basic แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมว่าถ้าให้ผมเลือกหมัดไหนขึ้นมาหมัดหนึ่งที่มันจะเหมาะกับมือใหม่แบบสุดๆ มันก็ต้องเป็นหมัด basic ด้วยความที่มันเป็นสไตล์ที่มีความสมดุลไปซะทุกเรื่องนะครับผมทั้ง damage ระยะการต่อย การ dash และเกราะ ซึ่งก็ถือว่าเก่งในมาตรฐานของมันนะ อีกทั้งยังเป็นหมัดที่ไม่ต้องสุ่มหาอีกด้วยนะครับผมเพราะมันมีมาให้ตั้งแต่แรกเริ่มเลย มือใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะครับว่าจะเอา spin ที่ไหนมาสุ่ม และมือใหม่หลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็อาจจะไม่เชื่อผมว่าไอ้หมัด basic ธรรมดาเนี่ยมันจะไปเก่งได้ยังไง ผมแนะนำนะครับว่าให้ไปดูคลิป Hitman แพ้ทาง basic แล้วคุณก็จะเชื่อผมเอง
Okay.
ต่อมาหมัดที่ 2 ที่เหมาะกับมือใหม่เลยนั่นก็คือหมัดเต่า สำหรับหมัดเต่านะครับก็เป็นหมัดระดับเขียวเช่นเดียวกับหมัด basic ซึ่งการันตีถึงความง่ายในการสุ่ม หมัดเต่าเป็นหมัดที่มีความพิเศษในเรื่องของเกราะที่หนาที่สุดในเกม และยังมี damage ที่อยู่ในระดับแรงเลย ส่วนข้อเสียของหมัดเต่านะครับมีแค่ 2 เรื่องนะ เรื่องแรกก็คือการ dash เรื่องที่ 2 ก็คือระยะการต่อยที่ค่อนข้างสั้นไปหน่อยนะ แต่ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาในการเล่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะเท่าที่ผมไปสำรวจมาแล้ว ผมเห็นว่ามือใหม่ส่วนใหญ่นะครับมักจะไม่ค่อย dash หลบเท่าไหร่ แต่เลือกที่จะกดป้องกันกันมากกว่า ฉะนั้นผมเลยมองว่าหมัดเต่าเนี่ยตอบโจทย์มือใหม่มากๆนะครับผมว่ามือใหม่เนี่ยก็ชอบแบบว่าเน้นแลกหมัดเน้นป้องกันแล้วก็ไม่หลบด้วยนะ เพราะเกราะที่หนาบวก damage ที่แรงนะครับก็สามารถสร้างความได้เปรียบในการเล่นได้ เพราะงั้นผมเลยแนะนำหมัดเต่าให้กับมือใหม่ไปเลยนะครับผมเอาไปฝึกหาจังหวะต่อยจังหวะป้องกันก่อนนะ แล้วค่อยมาฝึก dash หลบที่หลังนะครับผม
Okay.
ต่อมาหมัดที่ 3 หมัด Hammer สำหรับหมัด Hammer หรือหมัดค้อนนะครับเป็นหมัดระดับสีฟ้าที่อาจจะสุ่มยากกว่า 2 หมัดแรก แต่ก็เป็นหมัดดีๆหมัดหนึ่งที่เหมาะกับมือใหม่ ด้วยความที่status โดยรวมของตัวหมัดค่อนข้างสมดุลนะ การเล่นการต่อยก็ใกล้เคียงกับหมัด basic นะครับผม แต่ก็มีข้อเสียเล็กน้อยเหมือนกับหมัดเต่าเลยนั่นก็คือเรื่องของการ dash แต่สิ่งที่พิเศษกว่า 2 หมัดก่อนหน้านี้นะครับก็คือหมัดนี้มันมี skill ability ซึ่ง skill ของมันเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์และก็สามารถเพิ่มมิติในการเล่นให้กับเราได้ในระดับหนึ่ง ผมจึงมองว่าหมัดนี้นะครับเหมาะกับมือใหม่ที่ต้องการฝึกการหาจังหวะในการกด skill เพราะ skill หมัด Hammer เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าใช้งานง่ายนะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับผมเพราะว่าผมเอาไปลองเล่นแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ถ้ามือใหม่คนไหนนะครับมีโอกาสได้เล่นผมก็อยากแนะนำให้ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะครับสำหรับหมัด Hammer นะ
Okay.
ต่อมาหมัดที่ 4 หมัดคิมุระ สำหรับหมัดคิมุระนะครับเป็นหมัดระดับฟ้าอีกหมัดหนึ่งที่ผมมองว่าเหมาะกับมือใหม่เหมือนกัน ด้วยความที่แอนิเมชันการต่อยนะครับมันให้อารมณ์คล้ายกับ basic ถึงแม้ท่าทางการต่อยจะไม่เหมือนกันนะ แต่เอาตรงๆเวลาเอาไปเล่นจริงมันก็เหมือนกันแหละ แล้วก็ skill ของคิมุระนะครับเป็น skill ที่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะ เพียงแค่คุณต่อยโดนอีกฝ่ายนะครับอีกฝ่ายก็จะติด slow และยิ่งคุณต่อยโดนอีกฝ่ายเยอะเท่าไหร่นะครับอีกฝ่ายก็จะยิ่งช้าลง บวกกับใช้ stamina ในการเล่นเพิ่มขึ้น ซึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมทำให้เราได้เปรียบในการเล่นมากๆ ผมเลยอยากจะแนะนำมือใหม่นะครับลองหาสุ่มไปใช้กันดู เพราะข้อเสียของหมัดนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามีอยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือ damage ที่ค่อนข้างเบา เวลาเล่นหมัดนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นสักหน่อยนะครับผม
Okay.
และก็มาถึงหมัดสุดท้ายที่ผมไม่ได้อยากจะแนะนำให้กับมือใหม่อย่างเดียวนะ แต่ผมอยากจะแนะนำให้กับทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับอยากให้ลองไปสุ่มเล่นกันดู เพราะมันเป็นหมัดที่โกงแบบโคตรโกงนะ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหมัดนี้มันถึง underrated เหลือเกินนะครับ ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจหมัดนี้กันเท่าไหร่นะ หมัดนั้นก็คือหมัด Corkscrew หรือว่าหมัดไขควงนั่นเอง สำหรับหมัดนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นหมัดที่มีข้อดีเต็มไปหมด ไม่รู้จะหาข้อเสียได้จากไหนนะ เพราะเป็นหมัดที่มีแอนิเมชันการต่อยเหมือนกับหมัดเคาน์เตอร์ ซึ่งผมมองว่าหลายคนเนี่ยคงรู้ดีอยู่แล้วว่าไอ้หมัดเคาน์เตอร์เนี่ยมันออกไวขนาดไหนนะครับผมหมัดไขควงเนี่ยมันก็ออกไวแบบนั้นเลยนะ ถึงแม้ damage เคาน์เตอร์นะครับจะไม่แรงเท่าหมัดเคาน์เตอร์ แต่ damage ธรรมดาเนี่ยแรงกว่าหมัดเคาน์เตอร์แน่นอนทำให้หมัดไขควงนะครับเป็นหมัดที่ทั้งต่อยแรงต่อยไว อีกทั้งยัง dash ได้ดีอีกด้วย และที่สำคัญนะครับที่ผมจะไม่อวยไม่ได้เลยสำหรับหมัดนี้ก็คือ skill ที่โกงแบบสุดๆ อย่างการรีเลือดไว ถ้าหากว่าเราโดนต่อยแล้วไม่โดนตัดเลือดนะครับ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยเลือดของเราก็จะรีกลับมาเท่าเดิมเลยนะ และมันเป็น skill passive ด้วยนะครับ ก็คือเป็น skill ติดตัวนะ ไม่ต้องกดใช้งานนะครับผม ใช้ได้ตลอดเวลาเลยในการเล่นนะ บอกเลยว่าหมัดนี้เป็นหมัดอันดับหนึ่งที่มือใหม่ควรสุ่มเอาไปเล่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม และผมมั่นใจว่าถ้าคุณฝึกหมัดนี้แบบว่าเยอะๆนะ คุณเล่นหมัดนี้โหดๆนะครับ ผมมั่นใจเลยคุณไปได้ถึง rank แดงแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 หมัดน่าใช้สำหรับมือใหม่แมพมวย ผมก็หวังว่ามือใหม่ทุกคนนะครับจะลองนำไปใช้แล้วก็มีความสุขกับการเล่น map Untitled Boxing กันนะครับผม สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย